รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะและทีมงานแน่นอนที่สุดนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในช่วงเวลา หกนาฬิกาแบบนี้วันนี้เราจะเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสายสาม เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ หลวงพ่อโกมุทองค์ใหญ่ หน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง เก้า เมตร ที่หล่อเสร็จแล้วเป็นประถมฤกษ์และงานครบรอบ ยี่สิบหก ปี การก่อตั้งวัดโกมุทพุทธรังสี ที่กำหนดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูโกมุทสิทธิการ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาส เพื่อรับฟังธรรมะและข่าวสารงานบุญ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย ในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับว่าเป็นโอกาสดี เป็น โอกาสที่วันครบรอบแห่งการ สร้างวัดโกมุทพุทธรังสีครบ ยี่สิบหก ปีในวันนี้ โดยเฉพาะในโอกาสดังกล่าวนี้ วัดโกมุทพุทธรังสีมีในวันนี้ได้ก็เพราะว่า ผู้ที่สำคัญ ในพุทธศาสนานี้ทั้ง บรรพชิตโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพประสิทธิมนต์ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดศรีสุรารามวรวิหาร แล้วก็ประธานสร้างวัดโกมุทพุทธรังสีฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสโดยมีคุณโยมนิรุมนโกมุต ข้าบดีชาวบางขุนนนท์ได้ถวายที่ทั้งสิบห้าไร่นี้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพประสิทธิมนต์ในขณะที่ดำรงตำแหน่ง สมณศักดิ์พระราชพิพัฒน์โกศล แล้วก็ได้เป็นประธาน ฝ่ายคฤหัสถ์ สร้างวัดโกมุทพุทธรังสีมาในโอกาสที่อาตมาภาพ นะ ผู้สนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้าง วัดโกมุทพุทธรังสีนี้มา ได้ครบ ยี่สิบหก ปีในวันนี้ในปีนี้จึงได้มีจิตศรัทธาว่าตั้งใจสร้าง พุทธรูปองค์ใหญ่ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดได้ร่วมกันเททองหล่อ หน้าตักห้าเมตรสูงเก้าเมตรกำลังประกอบองค์แต่ละชิ้นเพราะว่าเทเก้าวาระด้วยกัน ขอบใจขอบคุณอนุโมทนา สายศรัทธาแห่งญาติโยมทั้งหลาย ได้ร่วมสร้างพระองค์ใหญ่นี้นะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาและมาสำเร็จเอาวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ถือว่า เป็นโอกาสที่เราได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่เพื่อให้คนได้เป็นพุทธานุสติเพื่อการกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อฝากไว้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา จึงขออนุโมทนาและได้โอกาสดังกล่าวนี้วัดครบรอบ ยี่สิบหก ปี ก็จึงสร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่นี้ไว้ให้ลูกหลานอนุชนคนรุ่นหลังได้รู้จักวัดโกมุทพุทธรังสีได้มาขอพรหลวงพ่อโกมุทพุทธาวิบาลปรับมาประทานพรโชคลาภ และ ได้ฝากไว้เป็นสมบัติพุทธศาสนาสืบไปในการทำบุญในคราวครั้งนี้วัดจึงได้จัดให้มีงานประจำปีทุกปีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะก็ปีนี้กุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันวันนี้เป็นวันเปิดงานเป็นวันรองไฟแล้วก็จะมีการปิดทองจริงๆก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายเพราะนั้นจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายในมาร่วมในงานนี้โดยเฉพาะวันนี้ค่ำวันนี้ พระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์แล้วเนี่ยก็จะอัญเชิญ เศียรพระเศียรหลวงพ่อใหญ่และประกอบทุกส่วนชิ้นในที่เป็นประกอบเป็นหลวงพ่อพุทธรูปองค์ใหญ่ในวันนี้ ก็จึงขอเจริญพรทุกท่านได้มาแวะไปแวะมาก็มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อโกมุทพุทธาวิบาลปรับบาประทานพรโชคลาภขอให้บารมีบุญปกป้องคุ้มครองญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญสมความปรารถนาจงทุกประการขอบใจทุกท่านที่เสียสละเงิน ทุกบาททุกสตางค์เพื่อเททองหล่อหลวงพ่อเพื่อเป็นองค์ใหญ่ ให้คนสักการะบูชาในคราวครั้งนี้บุญนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นภาวะปัจจัยให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญกุศลแม้ไม่ได้ร่วมบริจาคอนุโมทนาบุญก็ขอให้ได้บุญโดยทั่วกันขอ เจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และหากท่านผู้ชมอยากรับชมย้อนหลังค่ะ ติดตามได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา และพูดคุยกับทีมงานและรัตมณีกังวานไกลได้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ